สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดข้าวหมกไก่จ้ะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกปีกไก่เนาะจ้ะ ใส่เป็นส่วนปีกมันจั่งแซ่บจ้ะพี่น้อง มันใส่ส่วนน่องเนื้อมันหลายพุ้นเนาะค่ะ ใส่ส่วนปีกนี่มันสิแบบมีมันติดปีกมันจะค่อยแซ่บเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ แต่อันนี้เอาเป็นปีก ส่วนปีกเนาะจ้ะ ข้าวหมกไก่ผงโลโบ้เนาะค่ะ ได้ยินฝรั่งคุยกันจักหน่อยเด้อจ้ะ หมู่สามีมาเยี่ยมจ้ะ นี่ ข้าวหมกไก่ตราโลโบ้เนาะค่ะ สิได้ซองหนึ่งซื้อมาจากร้านเอเชียก็สิได้เป็นผงหมักไก่สองซองเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการหมักไก่กันเลยจ้ะ ขั้นแรกนะจ้ะ ไก่ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผงหมักไก่โลโบ้ซองแรกลงไปนะจ๊ะ อีกซองหนึ่งเราสิเอาไปหุงใส่กับข้าวเจ้านะจ๊ะ ใส่ผงหมักไก่ลงไปค่ะ แต่เครื่องอันนี้ก็หอมแล้ว สูตรนี้เอาสูตรตามใจเจ้าของเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ผงหมักไก่แล้วเราก็สิหมักเพิ่มแค่ชูรสเนาะค่ะ พริกไทย พริกไทยป่นนิดหน่อย ซอสหอยนางรม น้องไพเอานมให้แม่นะลูก น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ สูตรข่อยนี่ก็สิใส่น้ำปลานำนิดจักหน่อยนะจ๊ะเด้อ เพื่อเพิ่มความนัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส รสดี นิดหน่อยค่ะ เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้นี่ สูตรเฮาเฮ็ดนี่เฮาสิเอาไปย่างก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยเอาไปอบกับข้าวเนาะจ๊ะเนาะ ไปหมกใส่กับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเอาไปย่าง เข้าเตาอบย่างก่อนเนาะจ๊ะ แล้วก็นมสดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ คนค่ะบัดนี้ คนค่ะบัดนี้ หอมเครื่องเทศ คึดอยากไหมจ๊ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ไทยนี่เคยไปอัน นำร้านขายกับข้าวยามมื้อแลงนั่น ร้านโต้รุ่งแหม ยามมื้อแลงบ้านเฮาแหม โต้รุ่งแหม ข้าวหมกไก่ เฮ็ดแซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วก็จัดเลยจ้ะ บ่รีรอจะซื้อผงหมักไก่ตราโลโบ้มาแล้วก็ทำการเฮ็ดเลยค่ะ หมักไว้ประมาณ 15 นาที ค่อยเอาไปเข้าเตาอบย่างนะจ๊ะเนาะ นี่ หลังจากที่เฮาหมัก 15 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิเอาเข้าเตาอบจ้ะ ลางคนพี่น้องเพิ่นก็เอาไปทอดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักค่ะ แต่อันนี้สิเอาเข้าเตาอบเพราะว่ามันสิหอมกว่านะจ๊ะเนาะ ตามความชอบ ตามที่เรา นี่ ตามที่เฮาแบบต้องการเลยเนาะจ๊ะเนาะ เฮ็ดกินเองในครัวเรือนค่ะ ข้าวหมกปีกไก่ย่าง ใส่ปีกไก่ประมาณ 12 ปีกจ้ะ เดี๋ยวน้ำมันก็สิเอาไปเทใส่ข้าวหุงเนาะค่ะเนาะ นี่อบสุกแล้วจะค่อยไปใส่ข้าวหุงจ้ะ อันนี้ซองที่สองก็เป็นผงข้าวหมกไก่เนาะค่ะ ใส่ปีกค่ะ ในซองหนึ่งนี่มีสองซองนะจ๊ะเนาะ นี่ หอมเครื่องเทศดีขนาด เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน รอให้ผงละลายก่อนเนาะจ้ะเนาะ รอให้ผงละลายแล้วก็ไก่สุก เราจะค่อยไปเทใส่หม้อหุงข้าวค่ะ อันนี้ก็คือข้าวเจ้าที่เฮาสิหุงเนาะค่ะ ใส่หุงเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวรอไก่สุกก่อนค่ะ สิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับเนาะค่ะพี่น้อง หอมนี่เฮาบ่ต้องเจียวเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าใส่หอมเจียวสำเร็จรูปจ้ะ นี่ไก่เฮาก็เรียบร้อย อยู่ในหม้อหุงข้าวเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาบัดนี้ค่ะ กดรอแต่ข้าวสุกเนาะจ้ะเนาะ ตามมาเบิ่งตอนสุกกันเลยค่ะ สุกแล้วจ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย ข้าวหมกไก่ปีกไก่ย่างนะจ๊ะ ตาแซ่บบ่จ้า หอมห่วยๆ เนาะค่ะ หอมเจียวก็ได้หอมเจียวสำเร็จรูปมาแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาสิไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นกินกับผักชีแล้วก็ต้นหอมแตงกวาก็ว่ากันไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะบาดนี้ ตาแซ่บคักค่ะ หอมเครื่องเทศคักขนาดเลย ข้าวหมกไก่เนาะค่ะ ข้าวหมกปีกไก่ย่างเนาะค่ะ
มาจ้า บัดนี้มากินนำกันค่ะ ข้าวหมกไก่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มพริกดิบแจ่วส้มเนาะจ้ะ หอมเจียวนี่เฮาโรยแล้ว โรยใส่ข้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผักก็มีแต่แตงกวากับต้นหอมเนี่ยจ้ะ ผักเฮา ต้นหอมแตงกวา นิดหน่อย เอาลุยกันเลยค่ะ ซิมก่อน หอม ขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งช้อนเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ว่าไก่มันต้องสีกกินนะจ๊ะ มันเป็นปีกไก่ ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง เผ็ดทั้งต้นหอมทั้งอันน้ำจิ้ม ไปแล้วจ้ะ